ภาคตะวันออกนี่เป็นยังไงฮะคนไปหาเสียงแล้วมีประเด็นทุกทีเลย มันเดือดขนาดนั้นเลย
ก็ยอมรับในความเป็นจริงนะครับว่าภาคตะวันออกเนี่ย ข้อเท็จจริงจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคุณยอด ปรากฏว่า พรรคส้มเนี่ยใช้คำว่าพรรคส้มและการพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่เนี่ย ได้มากที่สุด ชลบุรีระยองจันทร์ตราดฉะเชิงเทราตัดนครนายกออกไปแล้วก็ สระแก้ว
อืม
มีสสทั้งหมด29คนแต่ปรากฏว่าพรรค ประชาชนพรรคก้าวไกล ได้ไปถึง19ที่นั่ง
อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่า พรรคประชาชนในขณะนี้จะช่วงชิงเป็นที่หนึ่งรักษาความเป็นที่หนึ่ง
ครับ
พรรคใจไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำยุทธศาสตร์เพื่อการเลือกตั้งให้ได้ที่หนึ่ง การตีพรรคประชาชนให้ตกต่ำลงคือหมายถึงคะแนนน้อยลงเนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์การเลือกตั้งที่จะทำให้พรรคภูมิใจไทยได้คะแนนขึ้นมาได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ฉะนั้นเป้าหมายคือ พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ของพรรคประชาชนพรรคใจไทยก็จะต้องช่วงจริงเพ
ครับ ต้องไปเจาะมา
ราะจากการทำให้ลดลงไปหนึ่งอาจจะทำให้ภูมิใจไทยได้ขึ้นมาอีกหนึ่ง เหมือนกันก็เท่ากับคะแนนจะบวกเป็น2และจะง่ายต่อคณิตศาสตร์ทางเชิงตัวเลขผกผัน
โอ้เข้าใจแล้วคือทำไมถึงเป็นพื้นที่ที่เอาเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยลงทุนลงแรง ก็เพราะว่าพรรคส้มเนี่ยเขาได้มาเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
คือถ้าคุณอยากจะล้มที่หนึ่งได้คุณก็ต้องมาเจาะยางพื้นที่ภาคตะวันออกให้ได้
ครับ ถูกต้อง เราตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับคุณจอร์จว่า ไม่ใช่เฉพาะภาคตะวันออกแต่ที่ติดใกล้เคียงกับภาคตะวันออกนั่นก็คือกรุงเทพ
อืม
สมุทรปราการปทุมธานี ซึ่งสังเกตว่า3จังหวัดใหญ่รวมทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยพรรคส้มก็กวาดมาเป็นที่หนึ่งเกือบหมด สมุทรปราการได้ไป8จาก8กรุงเทพได้ไป32จาก33ปทุมได้ไป6จาก7วันนี้ปทุมขึ้นมา8ก็ว่ากันไป
อืม
ทีนี้เราก็ว่าไปเพราะว่า3ส่วนนั้นไม่ใช่ส่วนของภาคตะวันออกอัน
ปริมณฑล
ยุทธศาสตร์ต่อไปอีกของด้วยความเคารพพรรคภูมิใจไทย แต่พื้นที่เป้าหมายภูมิใจไทยไม่เคยได้ในภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทร์ตราดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีเนี่ยเลย ใช้คำว่าเลย
โอ้ไม่เคยได้เลยเหรอ
ไม่เคยได้ ถ้าจะได้ก็อาจจะอยู่แถวปราจีนบุรีครับ
อืมบ้านใหญ่วิลาวันแถวนู้น
จาก29อ่ะพรรคประชาชนได้ไป19อ่ะวันนี้ผมเลยคิดว่ายุทธศาสตร์ในหลักการเอาชนะการเลือกตั้ง การเข้ามาตีในพื้นที่ภาคตะวันออกจึงเป็นเป้าหมายซึ่ง ในนักยุทธศาสตร์มองเห็นแล้วก็เห็นว่าเป็นอย่างนั้นครับแต่ จะช่วงชิงได้จากความที่ คนศรัทธาพรรคส้มยังคงมีอยู่และตึงไว้ได้หรือเปล่าอันนั้นแหละเป็นยุทธศาสตร์การเลือกตั้งจากวันนี้จนถึงวันที่8